สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกนะครับ อัปเดตเจ้าเพชรพันล้านครับ มาเจาะลึกประวัติของเพชรพันล้านกันเลยนะครับ เพชรพันล้านเป็นลูกพ่อเบิ้มพันล้าน แม่สายเพชรอุดร ชื่อแม่ตากครับ ตอนนี้เพชรพันล้านอายุ 2 ปี 6 เดือน ฟันน้ำนมนะครับ ส่วนสูง 156 ครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกันเลยนะครับ เอาดึงหมุนให้พี่น้องก็ดูเลย รอบๆตัวครับ ดูรอบๆตัวเจ้าเพชรนะครับ จัดท่ายืนให้สวยๆ ให้พี่น้องได้ดู ประวัติเจ้าเพชรนะครับ เคยผ่านงานประกวดที่กาฬสินธุ์มาแล้ว1ครั้ง เข้ารอบ7ตัวสุดท้ายนะครับ เป็น ประสบการณ์ครั้งแรกของเจ้าเพชรครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกันเลยนะครับ เอาหน้าลงให้พี่น้องดูหน่อย ความหล่อความ smooth ของเจ้าเพชรนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ ฝากติดตามเจ้าเพชรด้วยนะครับ เป็นควายที่สมส่วนนะครับ ฝากติดตามเจ้าเพชรด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เผื่อมีคลิป ใหม่ๆลงจะได้ ดูนะครับ หันหน้ามา เอาหน้าลงหน่อย โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ